สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยแล้วก็คลิป Situationship นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่เนาะแล้วก็ตัดออกมาครึ่งนึงอ่านเหมือนเดิมนะคะ ดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เค้กใช้ไพ่ Golden Girls นะคะในการอ่านวันนี้เนาะก็เดี๋ยวสับครึ่งนึง สับครึ่งนึงสับทั้งหมดตัดออกมาครึ่งนึงนะคะ ดูซิว่าวันนี้จะเรื่องราวประมาณไหนเนาะ เอ้ยเขาพร้อมแล้วนะที่จะรักคุณแล้วก็เป็นเหมือนคนที่ take care ดูแลคุณอะนะคะ อย่างเต็มที่ด้วยความรักความใส่ใจนะคะ ตามไพ่เนาะ ตัวคุณเอง <laughs> ตัวคุณเองก็พร้อมที่จะเหมือนกับ เปิดเผยตัวตนจริงๆของคุณให้เขาได้รู้ ความหมายก็คือเวลาที่คนเราจีบกันตอนแรกๆเนี่ยหรือรู้จักกันไปสัก 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะอยากให้เขาเห็นแต่ด้านดีๆของเราคิดออกไหมแบบขนาดตอนไม่แต่งหน้าไม่มีคิ้วเรายังไม่อยากให้เห็นเลยอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นแบบผู้หญิงเพศหญิงอะเนาะก็ เนี่ยคุณจะเหมือนค่อยๆเริ่มเปิดเผยตัวตนจริงๆให้เขาได้รู้จักคุณมากขึ้นนะคะ ความลับต่างๆอะไรเงี้ยเช่นเวลากินข้าวเสร็จชอบเรออะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะก็เขาก็ดูโอเคนะแบบดู ไพ่ King of Cups เนี่ยดูแบบดูเอ็นดูอะค่ะเขาก็ดูโอเคนะกับนิสัยต่างๆของคุณนะคนเราไม่มีใคร perfect อยู่แล้วเนาะ <laughs> เขาจะพยายามนะแบ่งเวลานะคะเขาจะพยายามแบ่งเวลาให้กับคุณพาคุณไปกินนั่นกินนี่หรือว่าเหมือนคล้ายๆกับตัวคุณกับเขาอะชอบทำอะไรร่วมกันอะก็จะพยายามหาเวลาไปทำสิ่งนั้นเครู้สึกว่าคนคนนี้มีภาระหน้าที่หรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานอะนะคะค่อนข้างเยอะ แต่เครู้สึกว่ามันการมีคุณน่ะ มันไม่ได้เป็นภาระแล้วมันก็ทำให้เขาสบายใจมากขึ้นด้วยคนเราอ่ะเวลาที่เหนื่อยจากงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีคนรักที่ดีมีความรักที่ดีเนี่ยมันก็สบายใจคิดออกว่ามันก็มีพลังอ่ะ แล้วตัวคุณจะมีความสุขมากเลยนะคุณจะอยากคุยกับเขางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหรือว่าจะมีการถ้าในชีวิตนี้คุณไม่ชอบการ baby talk baby talk คือแบบ ตัวเองงงแงอย่างเงี้ยค่ะ เสียงสองเสียงสามอ่ะถ้าคุณแบบไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ เดี๋ยวพอได้พัฒนาความสัมพันธ์อะนะ ได้เหมือนกับขยับความสัมพันธ์ตัวอยู่ใกล้กันใจอยู่ใกล้กันมากขึ้นเดี๋ยวจะได้สัมผัสโมเมนต์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะโมเมนต์ที่แบบที่รักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบเสียงหวานเสียงอ่องเสียงสองเสียงแปดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณจะได้สัมผัสโมเมนต์นี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวเขาอะไม่รีบนะ ไม่รีบหมายความว่าคือถ้าเป็นแฟนกันคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังไม่รีบที่จะเหมือนบังคับให้คุณมาแต่งงานหรือย้ายมาอยู่กับเขาหรืออะไรเงี้ย คือ เขายังไม่รีบนะคะ ก็คือแล้วแต่คุณเลย เอาที่คุณสะดวกประมาณเนี้ยนะคะ ค่อนข้างเขา energy เขา spoil คุณมากเลยนะ แล้วคุณก็จะเหมือน ถ้าคุณ เคยเจอกับความรักที่ไม่สมหวัง เคยเจอกับคนรักที่ไปกินข้าวด้วยกันก็ต้องหารตลอดเวลา วันเกิดยังไม่เคยเลี้ยงข้าวเลย หรืออะไรอย่างเงี้ย กับคนเนี้ย หน้ามือหลังมือเลยนะคะ ของขวัญไม่เคยได้ก็จะได้นะคะ ถ้าวันพิเศษ โอกาสพิเศษ ไม่เคยมีคนเลี้ยงข้าว เดี๋ยวจะมีคนเลี้ยงข้าวนะคะ คุณจะมีความสุขมาก เค้กอ่านไปแล้วเค้กก็ยิ้มไป คุณจะเหมือนกับว่า เหมือนคุณได้คนอีกคนนึงเข้ามาเป็นคนที่ ทั้งเป็นกำลังใจ support หัวใจ แล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นคนที่เอาง่ายๆเวลาคุณไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอะมีคนช่วยถือของอะ คือไม่ใช่ว่าเขาถือให้ทั้งหมดแล้วคุณจะรู้สึกว่า <laughs> ไม่เอาฉันไม่อยากถือฉันขี้เกียจฉันมีแฟนแล้วฉันให้แฟนถือคุณไม่ใช่ energy นั้นนะคะ แต่เหมือนจะช่วยกันถือเขาเองก็จะไม่ปล่อยให้คุณถือของหนัก อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น energy ที่แบบ เฮ้ยดี <laughs> happy มาก ตัวเขาอะ ค่อนข้างที่จะ เอาจริงๆนะ เขาดูคลั่งรักคุณมากเลยอะดูรัก ดูชอบคุณมาก อยากให้คุณมีความสุข เพราะยิ่งเขารักคุณน่ะ แล้วคุณมีความสุข เขาก็จะยิ่งมีความสุขนะคะ แต่ฝั่งคุณน่ะ คอยดึงใจตัวเองหน่อยนะ เวลาที่เขามีเวลาให้ แล้วเขาดีกับคุณมากหรืออะไรเงี้ย วันหนึ่งเมื่อเขายุ่งเรื่องงานหรือมีปัญหาหรืออะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ค่อยได้ take care คุณเท่าเดิม แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักคุณเหมือนเดิม หรือว่าเขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เพราะงั้นน่ะระวังเรื่องการน้อยใจนะ การน้อยใจบ่อย การแบบ ต้องการความสนใจ หรือบางครั้งเนี่ย เราดี เขาดีกับคุณ ยิ่งเขาดีกับคุณมากเท่าไหร่อ่ะ ยิ่งต้องระวังเรื่องอารมณ์ตัวเองที่จะ need เขาตลอดเวลาค่ะ อารมณ์พวกแบบ needy อะไรเงี้ย บางครั้งเขาก็ <laughs> บางครั้งอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะ ก็ต้องการเวลาส่วนตัวด้วย เพราะงั้นน่ะ ทำตัวเป็นเหมือนกับว่าวงกลมสองวงอะนะคะ ที่ไม่ใช่ทาบทับกัน แต่แค่วงกลมมาเกี่ยวกันเนาะ อันนี้เค้กน่าจะเคยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความรักเนี่ยไปหลายๆคลิปแล้วเหมือนกันนะคะ เวลาที่เขาทำอะไรที่เขาชอบ หรือเขาอยากอยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ย มันเป็นโลกส่วนตัวค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องกักขังตัวเองไว้แบบนี้นะ คุณเองก็สามารถมีโลกส่วนตัวของคุณได้ ถ้าเขาแบบอยากนอนอ่านหนังสือเฉยๆอยู่บ้าน ขอเวลาแบบ1สัปดาห์เขาขอ1วันที่เขาอยู่คนเดียว คุณก็ให้เขาเถอะ แล้วตัวคุณอะ จะอยากไปช้อปปิ้งกับเพื่อนไปทำอะไรคุณก็สามารถทำได้ แต่ไม่จำเป็นจะต้องงอนเขาแบบนี้ หรือรอคอยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะหมดวันนี้ วันที่เขาแบบเอาเวลาไปใช้เฉพาะของเขาคนเดียวตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณน่ะอยากใช้เวลากับเขา แต่คือ ลองนึกภาพนะวันหนึ่งอะถ้าสมมติได้แต่งงานกันจริงๆอะคุณจะได้เห็นหน้ากันอยู่ด้วยกันตัวติดกันตลอดเกือบ 24 ชั่วโมง เพราะอย่างนั้นน่ะ เวลาเนี้ย ที่มันยังมีเวลาของตัวเองอะค่ะ ใช้เถอะ ใช้ไปกับคนอื่น ใช้ไปกับตัวเองก็ได้กับพ่อกับแม่น้องหมาน้องแมวสวนสัตว์อะไรได้หมดนะคะ เนี่ยให้เขาได้มีเวลาส่วนตัวของเขาบ้าง คุณเองก็ต้องการเวลาส่วนตัวเหมือนกันนะ คนคนนี้จะให้ความสำคัญกับเรื่องงานนะคะ เป็นส่วนใหญ่ คือถ้าไม่ใช่เรื่องของงานรองจากเรื่องงานอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของคุณหรือของครอบครัวเขานะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเขาจะค่อนข้างจริงจัง แล้วก็ มีความรับผิดชอบสูงอะอย่างที่เค้กพูดไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ เพราะงั้นตัวคุณเองก็ เค้กรู้สึกว่าช่วงแรกๆคุณอาจจะต้องปรับตัวแต่หลังๆคุณน่าจะ support เขาได้ในเรื่องของใจ เพราะเค้กรู้สึกว่างานของคุณกับเขามันต่างกัน เหมือนงานไม่เหมือนกันนะคะ ตัวงานน่ะ คุณอาจจะรับฟังเรื่องของเขาได้ แต่คุณช่วยเขาไม่ได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย เค้กรู้สึกว่าอันเนี้ยจะช่วยส่งเสริมเขามากในเรื่องของ กำลังใจหรือว่าความเข้าใจจากฝั่งคุณนะคะ ถ้าเรื่องของเงินยังไม่มั่นคง หรือถ้าเรื่องของ ความเข้าใจของคุณกับเขาอ่ะมันยังไม่เกือบ 100% อ่ะสักแบบ 80-90 คือถ้ายังไม่ถึงประมาณ 80-90% น่ะ เขาจะยังไม่ขอแต่งงานนะ หรือจะยังไม่ขอให้ move in เข้ามาแบบย้ายมาอยู่ด้วยกันไม่นะคะ เพราะว่าเขาต้องการคนที่ เหมือนโอเครักกันแหละดีแล้ว แล้วก็ต้องเข้าใจกันด้วย คือนิสัยจะต้องเข้ากันได้ในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นคนคนนี้ดูค่อนข้างที่จะมีแบบแผนในการคิดหรือว่าวางอนาคตนะคะ แล้วก็ นิสัยอย่างหนึ่งที่เค้กเห็นว่ามันต่างกันนะ คือนิสัยการใช้เงิน เค้กไม่รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยฐานะต่างกันไหมนะคะ แต่เขามีวิธีการใช้เงินที่ค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผล แต่คุณน่ะจะเป็นสไตล์อยากใช้ก็จะใช้ อยากช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งประมาณนี้ อยากกินก็ซื้อประมาณนี้นะคะ ก็จะต่างกันในวิธีการคิดเรื่องของเงินด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อย หนึ่งนะหนึ่งเลยคือเขาไม่ค่อยอยากคิดมากเรื่องความรักนะ ถ้ามีคือต้องสบายใจเท่านั้นอะไรเงี้ย toxic คือไม่เอานะคะ แล้วก็เขาเหมือนกับว่า ไม่ต้องการให้ มีเรื่องเข้าใจผิดระหว่างคุณกับเขาเลย เพราะถ้าเข้าใจผิดเนี่ยอยากเคลียร์เลยนะคะ ไม่ต้องการให้เหมือนข้ามคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณเองก็ไม่อยากคิดมากเรื่องของความรักเหมือนกัน ถ้าเป็นแฟนกันก็ต้องแสดงออก ไม่ว่าจะผ่านสื่อโซเชียล หรือเวลาเดินด้วยกันหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องแสดงออกว่าเป็นแฟนกัน เช่น อาจจะมีแหวนคู่นะคะ ใส่เสื้อคู่เดินจับมือ หรือมี status บน Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ย คือต้องมีการแสดงออกว่า คุณไม่โสดและเขาไม่โสด คุณต้องการความชัดเจนประมาณนี้นะคะ คือแบบที่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ในขณะที่เขาต้องการความสบายใจ ตัวเขาจะยังไม่ให้คุณนะคะ ไปเจอพ่อกับแม่หรือว่าครอบครัวนะคะ และเขาเองก็จะเหมือนกับว่า ยังไม่อยากที่จะก้าวเข้าไปเจอครอบครัวของคุณเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเขายังไม่แน่ใจอย่างที่เค้กพูดนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะ แต่มันเหมือน energy มันเหมือนคนเพิ่งคบกันอะหรืออาจจะรู้จักกันมานานแล้ว แต่ในฐานะคนรักอะมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะ energy เหมือนเพิ่งเริ่มต้น เพราะงั้นเนี่ยเขาจะยังไม่รีบนะคะ ในขณะที่คุณเองอะ เค้กรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นจุดที่เขารักแล้วก็ชื่นชม คือคุณเป็นคนที่มีความสามารถอะไรบางอย่าง แล้วก็ คุณเก่งหลายด้านอะ มันมีอะไรที่คุณอาจจะมีนิสัยที่ไม่โอเคบ้าง ซึ่งมันก็เป็นปกติของคนทั่วไป แต่ว่านิสัยที่น่าชื่นชมคือคุณอาจจะดูแลตัวเองดี แต่งตัวดี มีความสามารถในด้านหน้าที่การงานของคุณ อาจจะทำกับข้าวเป็น แล้วก็ทำงานนอกบ้านได้ด้วย เวลาที่เขาอารมณ์ไม่ดี คุณมีวิธีในการทำให้เขาอารมณ์เย็นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้เขารักคุณแบบที่คุณเป็นแบบนี้แหละ ถึงแม้ว่าคุณจะขี้น้อยใจ เขาก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเขาง้อได้ แต่ถ้ามันบ่อยเขาอาจจะงั้นวันนี้ไม่ง้อ อย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเอง แต่ว่าแค่รู้สึกว่าการเป็นตัวคุณทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย มันทำให้เขาตกหลุมรัก แล้วก็ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนอ่ะ เขาก็ยังรักที่คุณเป็นแบบนี้ เพราะงั้นน่ะ รักษา energy ของ The Star แบบเนี้ยไว้นะคะ ถ้ายังไม่แต่งงานหรือว่ายังถ้าไม่ได้จัดพิธีแต่งงาน หรือไม่ได้มีการพูดคุยผู้ใหญ่อะไรเงี้ย คนคนนี้จะระวังมากนะคะ คือเขาจะไม่อยากให้มีอะไรที่มันผิดประเพณี เช่นท้องก่อนแต่งหรืออะไรเงี้ยนะคะ เขาไม่อยากมีลูกเหรอไหนดูซิ อ๋อโอเค คือตามไพ่อ่ะ เขารู้สึกว่าการมีลูกมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณและเขาตามหา เพราะ เค้กรู้สึกว่าคุณอาจจะแคร์เรื่องของถ้าคุณมีลูกคุณอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันจะไม่สวยหรือเปล่า เดี๋ยววันหนึ่งถ้าฉัน มีลูกอ่ะ ฉันก็ต้องดูแลลูกนั่นนี่ แล้วเดี๋ยวแฟนก็จะไม่ชอบไม่หลงเราไม่รักเราเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยหรือเปล่า แต่ว่าจาก energy อ่ะ คุณและเขาเหมือนคนที่ไม่อยากมีลูกอะค่ะ หรือไม่ใช่ไม่อยากมี แต่รู้สึกว่า ไม่พร้อมจะมีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อาจจะด้วยยุคสมัยหรืออะไรก็ตาม แต่มันเป็นเกี่ยวกับเด็ก เราไม่ต้องการมีเด็ก หรือยังไม่ใช่ตอนนี้ที่เราจะมีลูกประมาณนี้ค่ะ ทั้งคู่ ทั้งคุณและเขาเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการปาร์ตี้สังสรรค์ดื่มเหล้าหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ใช่คนที่ติดสังคมนะคะ แล้วก็ไม่ได้ติดเพื่อนด้วยนะคะ คนคนนี้นะ อย่างที่เค้กบอก เขาดูเหมือนจะบ้างานมากกว่า แล้วก็ให้ความสัมพันธ์กับคนรักครอบครัวประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณก็ไม่ทำอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นสีเทาอ่ะ คุณก็ไม่ทำนะคะ เช่นการไปตี้กับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ทำเช่นเดียวกัน แต่เครู้สึกว่าทั้งสองคนก็อาจจะดื่มได้เข้าสังคม แต่ว่าไม่ได้ติด ไม่ได้ติดแบบเป็น social animal อ่ะเขาเรียกอะไรวะ เป็นคนที่ต้องไปเที่ยวตลอดเวลาเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาก็มีนิสัยที่แย่ๆเนาะที่คุณเองก็รับรู้แล้วในขณะที่ตัวคุณก็มีนิสัยง้องแง้งบ้างแล้วก็มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอารมณ์อะค่ะของคุณน่ะซึ่งเขาก็รับรู้แล้วเครู้สึกว่าทั้งสองคนน่ะไม่ได้รักเฉพาะข้อดีแต่รักข้อเสียของกันและกันด้วยมันก็เลยทุกอย่างมันก็เลยลงตัวนะคะแล้วไม่มีใครแบบ จะต้องปรับจนเสียความเป็นตัวเองแล้วก็ไม่มีใครที่จะต้องเดินหนีออกจากความสัมพันธ์นี้คือมันค่อนข้างพอดีอะค่ะ เนี่ยแล้วเขาก็คือไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นน่ะเข้ามาในชีวิตเลยนะความหมายคือถ้าเขาเป็นแฟนกับคุณแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้แบบคุยกับคนอื่นหรือนอกใจอะไรนะคะเขาก็จะชัดเจนไปเลยว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วซึ่งก็คือคุณ แล้วก็ตัวคุณเองอะ เอาจริงๆนะไม่ว่าปัจจุบันคุณจะติดโซเชียลมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่เมื่อคุณมีแฟนอะคุณจะติดแฟนมากแล้วคุณจะแบบโซเชียลคุณแทบจะไม่อัพอะไรเลยเพราะคุณติดแฟนมากคุณจะอยากอยู่กับแฟนมากกว่า นะคะ เขามี แป๊บนึงเค้กเปิดไพ่ก่อน โอเค เขามี plan หรือว่าแผนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานในอนาคตกับคุณนะ แต่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดตอนไหนเนี่ย อันนี้เค้กไม่ทราบเพราะว่าไพ่ไม่ได้บอกแต่เขามีแน่ๆนะคะ Hierophant กลับหัวแต่ว่ามีอันนี้ซ้อนมาเนี่ย แปลว่ามีนะคะ แปลว่าคิดอยู่ แต่ อาจจะยังไม่พูดยังไม่บอกจนกว่าจะแน่ใจนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองอ่ะ คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องถามหรือว่าต้องการอะไร เพราะเอาจริงๆ แค่เป็นแฟนกันอ่ะ มันก็ชัดเจนขึ้นมาแล้ว แล้วที่เหลือมันก็เป็นเรื่องของเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค โอเค การที่คุณไม่ถามไม่ได้แปลว่าคุณไม่คิดนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่า เอางี้นะ ถ้าคุณตามช่องเค้กมานานใช่ไหม แปลว่าคุณก็ดูดวงมาสักพักแล้วแหละเนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้ววันหน้าได้เป็นแฟนกันแล้ว คุณก็จะดีใจ เพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรกัน ฉันก็อยากเป็นแฟน แล้วพอได้เป็นแฟน คุณก็จะรู้สึกอยากแต่งงาน ฉันอยากถูกเขาเป็นเจ้าของฉัน แล้วฉันก็อยากเป็นเจ้าของเขา อยากเป็นคู่กัน อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความอยากเนี้ย มันก็จะมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ จนมันทำให้คุณรู้สึกคิดมากแล้วก็เครียดว่าเขาจะอยากแต่งงานกันแล้วไหม เพราะตัวเขาไม่ได้แสดงออกให้คุณรู้เลยว่า เฮ้ย เขาจะพาคุณไปเจอพ่อแม่นะ เฮ้ย เขาจะมีแผนแต่งงานนะ หรือนั่นนี่ เพราะที่อ่านมาเห็นไหมว่าเขาจะไม่พูดเรื่องนี้เลย ถ้าเขายังไม่แน่ใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่เขาจะแน่ใจนั่นนี่ มันเป็นเรื่องของเวลานะคะ วันหนึ่งเมื่อเขาพร้อมแล้วคุณพร้อมอะ ทุกอย่างมันจะลงตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบ เนี่ยนายออฟสอดนั่งคิดมากอะไรอย่างเงี้ย คือไม่จำเป็นเลย นะคะ แล้วถ้ามันดีอยู่แล้วอะ เป็นแฟนกันก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งอะ การ ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตอนที่เวลามันอาจจะยังไม่ใช่อ่ะ มันก็ไม่ได้มันไม่ได้การันตีว่าความสัมพันธ์มันจะไปรอดหรือจะไปไม่รอดอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย enjoy the moment นะคะ อยู่ในปัจจุบันกับเขาที่คุณมีความสุข แล้วเขาก็รักคุณ คุณรักเขา มีกันและกันสองคน ซื่อสัตย์ต่อกัน แค่นี้มันก็โอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบแล้วก็ไม่ต้องเครียดแบบนี้นะ ส่วนตัวเขาอ่ะ เขาจะไม่ คือถ้าเขาเลือกคุณแล้วเขาจะไม่ได้มานั่งคิดแล้วว่าสเปคเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ หรือคุณต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ แต่มันคือความพร้อม ทั้ง เรื่องของงานเงินของเขาที่มันลงตัว แล้วก็ความพร้อมใน เครู้สึกว่าใจเขานะ ใจเขาหรือความคิดเขาเนี่ยเวลานึกถึงคุณนะ คือคุณจะมีอารมณ์ที่มันไม่คงที่ ในความรู้สึกเขา เพราะตั้งแต่เปิดมาเนี่ยไพ่ถ้วยอะค่ะ ไพ่ The Star ด้วยเนี่ย อารมณ์แบบติดๆหน่อย หรือทำอะไรด้วยความรู้สึกซะส่วนใหญ่ แล้ว เขาเองต้องปรับตัวกับจุดนี้ของคุณมากเหมือนกัน เพราะงั้นการที่เขาจะตัดสินใจ ลงหลักปักฐานหรือแต่งงานเนี่ย เขาต้องมั่นใจมากๆว่าวันหนึ่งอะถ้าแต่งแล้ว คุณจะไม่มานั่งบอกเขาว่าคุณต้องการอิสระ หรือหย่าอะไรประมาณนี้ คือเขาไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เค้กได้จากฝั่งนี้ แต่เค้กก็ไม่รู้ว่ามันจริงแบบนั้นไหมอะไรเงี้ย ก็ใช้วิจารณญาณในการฟังแล้วกัน นี่ไง ไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไงเขาก็แต่ง ยังไงคุณก็คือคนที่เขาเลือกแล้วอยู่ดี คือไม่ว่าจะแต่งช้าแต่งเร็วก็ได้ ก็อยู่ด้วยกันอยู่ดีนะคะ แต่ วันที่เขาขอแต่งเนี่ย คุณจะยังอยากแต่งกับเขาไหมดูสิ เพราะเนี่ยไพ่ คือคุณจะรู้สึกว่าคุณกลัวเหมือนเจ้าสาวกลัวฝนนะคะ แต่งไปแล้วมันจะยังไงอะเราจะขาดอิสระแล้วนะ เราจะเปลี่ยนจาก status นางสาวเป็นนางแล้วนะ อย่างเงี้ย หรือคือ คนคนนี้รู้จักคุณดี เชื่อเค้กเถอะ ขนาดเค้กนั่งเปิดไพ่เนี่ย มันยังเป็น energy ที่แบบ ที่เขาไม่พูดเรื่องของการ แต่งงานหรืออยู่กินหรือมีลูกหรืออะไรเงี้ย เพราะเขารู้ว่าจริงๆแล้วคุณน่ะ ยังต้องการอิสระในตัวเองอยู่ เวลาที่เขาขอเวลาอยู่คนเดียวหรือขอเวลาส่วนตัว ไม่ใช่ว่าเขาอยากหนีจากคุณนะ แต่เขาอะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณน่ะ ต้องใช้เวลาส่วนตัวของตัวเองในการทำอะไรบางอย่างของคุณเหมือนกัน คิดว่าเขาอะรู้จักคุณดี รู้จักนิสัยใจคอค่ะ ประมาณนั้น นะคะ และเนี่ยในวันที่เขาขอแต่งงาน เป็นคุณเองด้วยซ้ำที่จะคิดหนัก แล้วก็คิดมากว่าคุณจะแต่งกับเขาไหม ก็ตามนี้นะคะ โอเค ไพ่หมดแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาฟังวันนี้นะคะ ไหนดูซิ ถ้าอยากรู้เรื่องของลัคนาราศีเนาะ ถ้าเป็นฝั่งเขาเนี่ยน่าจะเป็น กรกฎพิจิกนะคะ หรือ มังกร พฤษภ นะคะ ฝั่งคุณเนี่ย น่าจะเป็นกุมมีน เมถุน ประมาณนี้หรือมีธาตุดินเหมือนกัน มีบางอย่างที่เป็นธาตุดินเหมือนกันระหว่างคุณกับเขาอะคือถ้าเขามีพฤษภในชาร์ตเกิดคุณก็จะมีพฤษภเหมือนกันประมาณนี้ค่ะ โอเคขอบคุณมากๆเนาะวันนี้ที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ